For more information and to find out
Hello Sunday guys.
The Taj Mahal Dinner on September
จะบอกว่าวันนี้ฟ้าเคลียร์มากฟ้าสวยสวย
The specialised
ไม่มีเมฆเลย
and the Tick Foundation's annual Tick Event, providing
ดู ตอนนี้เราจะเดินทางไปบ้านแม่พจน์นะคะ
at the Wollongong Uni Hall.
And then uh, after Matt's house, we can go
Go to the city, yeah. Sonya บอกว่าหลังจากกินข้าวบ้านแม่พจน์เสร็จเราก็จะไปเที่ยวในเมืองกันนะคะวันนี้ Sunday ค่ะ Day out ของพวกเราค่ะ บรรยากาศคือดีมากค่ะ ไม่รถไม่ติด คือวันไม่ใช่วันโรงเรียนแล้วก็ไม่ใช่วันทำงาน วันหยุดถนนก็จะโล่งเป็นพิเศษ บ้านเราห่างจากบ้านแม่พจน์ประมาณ สี่หรือ ห้า กิโลนี่แหละค่ะ ไม่ไกลมากแต่ว่ามันรถติดนั่นเอง มันก็ต้องหยุดไฟแดงอะไรเราก็เดินทางประมาณ สิบ นาที บ้านของคนแถวนี้ก็จะเป็นบ้านส่วนมากเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ เป็นชั้นเดียว มีสนามหน้าบ้านสนามหลังบ้าน จอดรถได้ทั้งในบ้านแล้วก็นอกบ้านนะคะ
And sunny tops of seventeen today.
อุ้ยทำไมหนูไม่นั่นเลยอ่ะ เอ้า ปิดประตูดีๆ ลูกปิดประตูดีๆ ถึงบ้านแม่พลแล้วค่ะ
No, because Mama need, need to take some.
ไปเข้าไปในบ้านกันได้แล้วค่ะทุกคน
Yeah, you what? Like this is
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Yeah.
มีอะไร โอ้โห อาหารเยอะไปหมดเลยค่ะวันนี้ หนูไปถอดรองเท้าก่อน
นู่นๆอยู่บนโต๊ะนะจะต้มก๋วยจั๊บจะต้มไข่
เซอร์ไพรส์ตลอดเลยเจ้นะไม่บอกว่าจะทำก๋วยจั๊บเออของเยอะมากเลยค่ะ โอ้วันนี้มีอาหารเยอะมากค่ะ อาหารค่ะ ได้แล้วค่ะก๋วยจั๊บร้อนๆ อร่อยไหมคะพี่จีกับพี่บีค่ะ ค่ะ พอพออิ่มเสร็จ พอกินอิ่มแล้วนะคะ ก็เริ่มทยอยกันกลับบ้านแล้วค่ะ
สองอาทิตย์
ส้มตำอร่อยมาก <laughs> หนูไม่มีเวลาถ่ายเพราะหนูก็กินด้วยไง
เดี๋ยวจะ บ้านกัน
พี่บีกับป้าแคทแล้วก็กำลังจะกลับบ้านค่ะ
สวัสดีสวัสดี
<laughs> สวัสดีสามรอบแล้วอ่ะ
พี่บีมีกระเป๋าอีกไหมเนี่ย ไม่มีแล้วนี่